คนดีนี่คือสาหร่ายงาขาวเพิ่งเจอกันเลยแล้วก็ชิมแล้วอร่อยมากนะคะใครที่ดูแลสุขภาพแล้วแบบกลัวอ้วนและคิดว่าจะเคี้ยวอะไรดีนะกินขนมก็อ้วนใช่ปะเราต้องแก้นิสัยเลยต้องหา snack นะคะเป็นของตัวเองและตัวนี้มีประโยชน์มากถ้าใครเคยกินสาหร่ายนะจะชอบตัวนี้เพราะว่าเขามีงาขาวด้วยฟังเสียง คือกรอบมากแล้วทานกับข้าวได้ทานเป็นขนมก็ได้นะวันนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวแดงแกงร้อนเมนูวันนี้ก็จะเป็นเมนูวันหยุดนะของที่ร้านก็จะเป็นผัดกะเพรานะคะเดี๋ยวจะทานกับสาหร่ายด้วยนะมีชอบคือความมีเห็ดหอมนะผัดกะเพราเขาเรียกว่าไก่เจนะแต่ว่าทำจาก โปรตีนนะข้าวสาลีนะคะเนื้อเขาบอกว่าหนุบมากเดี๋ยววันนี้เราจะชิมกันนะแล้วก็มีไข่ดาวด้วยกะเพราเจเนี่ยรสชาติเหมือนกับกะเพราจริงๆแหละแต่ใบกะเพราที่นี่เขาคัดสรรก็คือใช้เป็นใบกะเพราเล็กๆเนี้ยจะได้กลิ่นหอมมากนะคะอ่ะฉุนเลยแหละนะแล้วให้ทานคู่กับผัก แล้ววันนี้มีหมูกระเทียมโอ้ย คือไม่อาหารมังสวิรัติอาหารเจคืออร่อยวันนี้เป็นจะเรียกว่าเจไหมเพราะว่ามีไข่จะเป็นมังสวิรัติผสมกับเจนะก็คือไม่มีเนื้อสัตว์นั่นเองนะเป็นโปรตีนจากพืชอันนี้เป็นหมูกระเทียมใครที่ชอบกินหมูกระเทียมนะตามเอาไว้เลยนะอ่ะช่องนี้แล้วนี่เธอคือความเหมือนคือเหมือนไม่รู้จะเหมือนยังไงอ่ะ คือปลาดุกใครปล่อยปลาดุกไปแล้วเธอต้องเจอเมนูนี้นะคะเธอไม่ต้องไปกินปลาดุกอีกแล้วอันนี้เหมือนมากจริงๆและรสชาติคือทุกคนจะต้องชอบเพราะดาเป็นคนที่ชอบกินผัดปลาดุกมากแต่ว่าปล่อยไปแล้วไงฉันก็เลยต้องหาปลาดุกปลอมกินเนี่ยแต่มันรสชาติดีมากแล้วที่นี่เขามีผักออร์แกนิกนี่ผักที่เป็นสดๆแบบนี้ปลอดสารพิษนะหาทานไม่ยากหรอกค่ะแต่ต้องหาให้เจอนี่แล้วก็มะเขือเทศเนี่ยขอกินเลยนะคือหวานมาก วิตามิน A B C D E F ยาวไปนะคะผิวสวยแน่นอนอ่ะ เมนูแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะส่วนข้าวเป็นข้าวกล้องค่ะจากเกษตรกรไทยนี่แหละตรงนี้เป็นคาร์โบไฮเดรตล้วนๆนะคะถ้าเผื่อท้องไว้แล้วทานตรงนี้อิ่มแล้วตรงนี้ก็เก็บเป็นมื้อต่อไปแต่ถ้าไม่อิ่มก็ทานได้เลยนะคะมื้อนี้อย่าลืมทานน้ำขอบคุณมากที่เราได้ตัวนี้มาติดตามไว้นะเดี๋ยวมีในช่องนี้เพราะว่าเราชอบมากและสุขภาพดีด้วยอร่อย กรอบมาก หอมหอมงาต้องลองนะพบกันเมนูหน้านะคะ